นิทานเรื่อง หนูน้อยผจญภัยในป่าพิศวง การครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่รายล้อม ไปด้วยป่าใหญ่ มีเด็กชายชื่อทาวิน หนูน้อยที่ชอบผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งทาวินรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเล่นในหมู่บ้าน จึงตัดสินใจเดินออกไปสำรวจป่าใหญ่หลังบ้าน ตามลำพัง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทาวินก็ได้เดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ จนพบกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ต้นไม้นี้ดูแปลกตามาก มันมีแสงสีรุ้งล้อมรอบลำต้น และมีใบไม้ที่เปลี่ยนสีได้ตลอดเวลา ทาวินจึงลองถามกับต้นไม้ใหญ่นี้
สวัสดีครับ
ทาวินทักทายต้นไม้ใหญ่
สวัสดีเจ้าหนุ่มน้อย ฮ่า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 
เสียงดังขึ้นจากต้นไม้ใหญ่ทำให้ทาวินตกใจ
คุณพูดได้ด้วยเหรอครับ
ทาวินถามด้วยความสงสัย
แน่นอนสิเจ้าไม่ต้องแปลกใจไป ต้นไม้ในป่าพิศวงอย่างฉัน พูดได้ทุกต้น ฮ่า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 
ต้นไม้ใหญ่ตอบ
นี่คือป่าแห่งเวทมนต์ เจ้าอยากเรียนรู้เวทมนต์ไหม ฉันจะสอนให้
เมื่อทาวินได้ยินแบบนี้จึงดีใจมาก จึงรีบตอบตกลงทันที ต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มสอนเวทมนต์พื้นฐานให้ ทาวินตั้งใจเรียนรู้และฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง จนในที่สุดก็สามารถควบคุมพลังเวทมนต์ได้เล็กน้อย แต่ในระหว่างที่กำลังฝึกเวทมนต์อยู่นั้น ก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้น ฟ้าร้องกึกก้อง ลมพัดแรงทำให้ทาวินรู้สึกกลัวและสับสนไม่รู้จะทำอย่างไรดี
อย่าเพิ่งกลัวไป เจ้าหนุ่มน้อย
ต้นไม้ใหญ่พูดปลอบโยนทาวิน
ลองใช้พลังเวทมนต์ที่เจ้าเรียนมา หยุดสิ่งที่เจ้ากลัวมันสิ
จากนั้นทาวินพยายามตั้งสติและจดจ่อกับพลังเวทมนต์ภายในตัว จากนั้นก็ส่งพลังเวทมนต์ออกไปเพื่อหยุดพายุ แต่พายุก็ยังคงกระหน่ำอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม ทาวินรู้สึกท้อแท้ใจที่ทำไม่ได้
ทำไมเวทมนต์ของฉัน ถึงหยุดพายุไม่ได้
ทาวินร้องตะโกนถามต้นไม้ใหญ่
เจ้าหนุ่มน้อย พลังเวทมนต์ไม่ใช่แค่การควบคุม แต่เจ้าจะต้องใช้ความกล้า และความเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไปด้วย
ต้นไม้ใหญ่กล่าว
เจ้าจงเชื่อมั่นในตัวเอง และพลังเวทมนต์จะช่วยเจ้าได้
เมื่อทาวินได้ยินแบบนั้น ก็ตั้งใจใหม่อีกครั้ง และพยายามส่งพลังเวทมนต์ออกไปอีกครั้ง คราวนี้ทาวินรู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หยุดเจ้าพายุได้ พายุก็สงบลงและหายไป ทาวินรู้สึกดีใจมากที่สามารถเอาชนะพายุได้ ทาวินรู้ว่าตนเองเติบโตขึ้นมาก จากประสบการณ์ครั้งนี้ ทาวินได้ขอบคุณต้นไม้ใหญ่ ที่คอยสอนและให้กำลังใจมาโดยตลอด ตั้งแต่นั้นมา ทาวินก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่าพิศวงอย่างมีความสุข ทาวินได้เรียนรู้เวทมนต์มากมายจากต้นไม้ใหญ่ และได้ผจญภัยไปในที่ต่างๆมากมาย ทาวินยังได้พบกับเพื่อนใหม่ๆที่เป็นทั้งสัตว์และพืชในป่า เรื่องราวของหนูน้อยทาวิน เป็นเรื่องราวที่สอนให้รู้ว่า การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และความพยายามเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนอกจากนี้ เรื่องราวยังสอนให้เรารู้จักใช้พลังภายในของตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ เด็กๆทุกคนจะต้องตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ เพื่อศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอ และออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง ฝากกดติดตามและกดไลค์แจ้งเตือนรับนิทานดีๆ มีคติสอนใจไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ